เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการครับ ผมสงวนความเห็นขอตัดงบประมาณในมาตราที่แปดกระทรวงกลาโหมด้วยเหตุผลที่ผมจะอภิปรายต่อไปในสามประเด็นหลักๆครับ ประเด็นแรกนะครับผมขอสไลด์ด้วยนะครับ ประเด็นแรกคือโครงการที่เกี่ยวกับการวิจัยของกระทรวงกลาโหมซึ่งมีหน่วยงานสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศดูแลภารกิจด้านนี้อยู่เป็นหลักนะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นในภาพนี้นะครับคือสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศได้รับงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆลดลงมาทุกปีจากปีหกสาม เก้าร้อยยี่สิบหกล้านปีหกสี่เหลือห้าร้อยแปดสิบเอ็ดล้านและปีนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเท่านั้นครับ นี่แสดงให้เห็นว่ากระทรวงกลาโหมภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ไม่ให้ความสำคัญของการวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ด้านการป้องกันประเทศเลย ทำตัวแต่เป็นสายเปย์ซื้อซื้อซื้ออย่างเดียวครับ ติดอยู่ที่อย่างเดียวว่าที่มันไม่ใช่เงินส่วนตัวของท่านครับนี่มันเงินภาษีของประชาชนครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับยังมีการตั้งงบประมาณที่ซ้ำซ้อนครับเพราะสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมก็ยังมีการตั้งงบด้านการวิจัยต่อเนื่องมาทุกปี ถึงแม้ว่าปีนี้จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเรากลับไปดูครับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ดูแลงานด้านนี้โดยตรงกลับได้รับงบประมาณลดลงถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นงบวิจัยในส่วนที่อยู่ในสำนักปลัดกลาโหมนั้นก็ไม่ควรจะถูกอนุมัติให้ผ่านครับเพราะว่านี่มันเป็นการจัดสรรงบประมาณที่ไม่ถูกที่ถูกทาง คำถามแรกก็คือสำนักปลัดมีหน้าที่รับผิดชอบที่เกี่ยวกับการวิจัยอย่างไร คำถามต่อไปก็คือในเมื่อเรามีสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ตั้งมาเพื่อทำงานด้านนี้โดยเฉพาะมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะ เหตุใดงบด้านวิจัยถึงยังต้องมีไว้ที่หน่วยอื่นๆให้มีภารกิจที่ซ้ำซ้อนกันอีก และก็ไม่รู้ว่าจะทำออกมาได้ดีเท่ากับหน่วยงานเฉพาะด้านหรือไม่ครับ ดังนั้นผมเห็นว่าในอนาคตก็ควรที่จะโอนภารกิจเหล่านี้ทั้งหมดกลับไปที่หน่วยงานที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางทำเท่านั้นครับ สไลด์ถัดไปครับ ประเด็นต่อไปนะครับยังคงอยู่ที่สำนักปลัดกลาโหมครับคือโครงการดำรงขีดความสามารถและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ในรายละเอียดนั้นโครงการนี้เป็นงบประมาณที่เอาไปปรับปรุงสี่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการผลิตอาวุธ ซึ่งก็เป็นการใช้งบเพื่อไปซื้อเครื่องจักรบ้างบำรุงเครื่องจักรบ้างนะครับ หน่วยงานตามที่ขึ้นบนสไลด์นะครับสี่หน่วยงานใช้งบประมาณรวมทั้งที่ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามจุดสาม ล้านบาท แต่ประเด็นคือแบบนี้ครับท่านประธาน ทั้งสี่ภารกิจนี้เนี่ยมีเงินทุนหมุนเวียนที่ใช้เพื่อภารกิจเหล่านี้อยู่แล้วโดยเฉพาะครับสไลด์ถัดไปได้เลยครับ คือเงินทุนหมุนเวียนศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธเงินทุนหมุนเวียนโรงงานผลิตวัตถุระเบิด เงินทุนหมุนเวียนโรงงานเภสัชกรรมทหารซึ่งสามเงินทุนหมุนเวียนนี้ก็ครอบคลุมสี่ภารกิจที่กล่าวมาเมื่อสไลด์สักครู่นะครับและถ้านับรวมเงินทุนหมุนเวียนที่อยู่ในสำ, สำนักปลัดกลาโหมก็มีทั้งสิ้นห้าเงินทุนหมุนเวียนรวมสองเงินทุนหมุนเวียนด้านล่างนะครับ และถ้าเราไปดูที่งบการเงินของสำนักปลัดนะครับในส่วนเงินนอกงบประมาณเราจะพบว่าเมื่อสิ้นปีหกสามยังเหลือเงินนอกงบประมาณอยู่ทั้งสิ้นเจ็ดร้อยสี่สิบห้าล้านบาทและมีการประมาณการว่าสิ้นงบปีหกสี่จะคงเหลือเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบล้านและสิ้นงบปีหกห้าจะคงเหลือเพิ่มขึ้นอีกแปดสิบห้าล้านเป็นคงเหลือเก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบเก้าล้านครับเมื่อสิ้นปีงบประมาณหกห้า ถ้าเราประมาณการเงินคงเหลือในทุนหมุนเวียนที่ใช้กับภารกิจเหล่านี้โดยตรงเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันมากกว่าสองร้อยล้านบาทแล้ว หน่วยงานจะมาของงบประมาณหนึ่งร้อยละหนึ่งร้อยสามล้านบาทนี้ไปทำไมครับ และอย่างที่สสพิจารณ์ได้อภิปรายไปเมื่อมาตราสี่นะครับ ว่าในนโยบายงบประมาณปีหกห้าที่อยู่ในเล่มงบประมาณโดยสังเขปเล่มสีน้ำเงินเนี่ยนะครับก็เขียนเอาไว้ครับว่างบประมาณงบปีหกห้าปีนี้เนี่ยให้หน่วยงานรับงบประมาณที่มีเงินนอกงบประมาณหรือเงินสะสมคงเหลือพิจารณานำเงินดังกล่าวมาใช้ดำเนินภารกิจของหน่วยงานเป็นลำดับแรกครับ ตกลงกลาโหมไม่ต้องทำตามนโยบายนี้เหรอครับ สไลด์ถัดไปครับ ประเด็นสุดท้ายก็ท่านประธาน เป็นงบการเช่ารถประจำตำแหน่งของกองทัพบกครับ ผมก็เองก็เพิ่งทราบครับว่าการดำรงสภาพความพร้อมในการป้องกันประเทศเนี่ยเฉพาะกองทัพบกเนี่ยต้องเช่ารถถึงสามร้อยสิบเก้าคันครับท่านประธาน แต่ไม่เป็นไรครับประเด็นของผมก็คือผมพบว่าการตั้งงบประมาณส่วนนี้มีอะไรแปลกๆครับขอสไลด์ถัดไปได้เลยครับ งบประมาณการเช่ารถสามร้อยสิบเก้าคันในปีนี้ตั้งมาในเล่มขาวคาดแดงเก้าสิบเก้าล้านบาทแต่ในการพิจารณาของห้องอนุกรรมาธิการครับก็พบว่ากองทัพบกเนี่ยได้ระบุเข้ามาเองนะครับว่าขอตัดลดงบประมาณรายการนี้ลงเหลือเพียงแค่เจ็ดสิบหกล้านบาทซึ่งรายละเอียดต่างๆก็ตามที่ขึ้นบนสไลด์นี้ครับ แต่ถ้าดูจากรายละเอียดนะครับเราจะเห็นว่ามีการทำสัญญาไปแล้วตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมหกสี่สิ้นสุดปีหกเก้าคือการผูกพันงบประมาณห้าปีครับและหมายความว่างบนี้ได้มีการถูกขอมาเป็นงบผูกพันใหม่ตั้งแต่งบปีหกสี่ที่ผ่านมา ซึ่งตอนแรกผมก็เข้าใจว่ากองทัพเนี่ยอาจจะสามารถเปิดประมูลได้ราคาที่ถูกกว่าที่ตั้งเอาไว้หรือเปล่า แต่ถ้าเรามาดูที่ช่องค่าเช่าต่อเดือนครับ ค่าเช่าต่อเดือนที่เห็นทั้งหมดเนี่ยจะพบว่าราคาที่เซ็นสัญญามาได้จริงเนี่ยมันก็เท่ากับราคากลางครับ แปลว่ายังไงกองทัพบกก็ไม่สามารถเช่าในราคาที่แพงกว่านี้ได้ครับ ผมก็สงสัยต่อครับว่าเอ๊ะหรือกองทัพบกจะใจดีประหยัดงบด้วยการเช่าจำนวนคันน้อยกว่าที่ของงบมาเมื่อปีหกสี่ ขอสไลด์ถัดไปครับ แต่พอไปดูขาวคาดแดงปีหกสี่ครับก็พบว่าในคำขอก็ระบุจำนวนคันมาสามร้อยสิบเก้าคันพอดีเป๊ะ แล้วก็เซ็นสัญญาจริงสามร้อยสิบเก้าคันตามที่ปรากฏครับ คำถามของผมก็คือท่านมีทีมงานสำนักงบอยู่ด้านหลังเนี่ยนะผมก็ต้องถามว่างบเช่ารถในปีหกสี่ที่กองทัพบกขอมาเนี่ยมันเป็นการขอมาเกินกว่าราคากลางหรือไม่ เพราะรวมราคากลางทั้งหมดก็เช่ามาที่เจ็ดสิบหกล้านแต่ทำไมปีที่แล้วถึงขอมาได้ที่ เก้าสิบแปดจุดเก้า ล้านนะครับและมีการของงบเกินกว่าราคากลางมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างไร ท่านประธานครับที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับทั้งการตั้งงบที่ซ้ำซ้อนไม่เห็นความสำคัญของการพัฒนาองค์ความรู้การตั้งงบที่ไม่เป็นไปตามนโยบายงบประมาณที่รัฐบาลก็ให้เอาไว้เอง และการตั้งงบที่ปิดผิดปกติตั้งมาเกินราคากลางแล้วมาขอลดเองทีหลังทั้งหมดนี้รวมกับอีกหลายๆเหตุผลที่สสของพรรคก้าวไกลจะอภิปรายต่อไปนะครับเป็นสาเหตุที่ผมขอสงวนความเห็นตัดงบประมาณของกระทรวงกลาโหมตามที่อยู่ในเล่มรายงานของคณะกรรมาธิการประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับท่านประธานขอบคุณครับ